สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่นเกม SF2 กันนะ ผมค่อนข้างที่จะติดใจกับสไนครับมันเล่นแล้วมันให้ความรู้สึกสนุกดี ปั๊บโหลดลงมาเช็คเขาเดินปาดไหม ไม่เลยอ่ะเพื่อน เฮ้ยแฟด วิทยุเยอะครับ แตกหนึ่งโอ้โห เป็นไงเพื่อน ผมบอกเลยสไนเปอร์ผมไม่ได้มาเล่นๆครับ ขวามือครับ ไปคอมแล้ว ตรงนี้ปะวะ สวยเพื่อน โอ้ผมได้มาคิวแรกเลยเว้ยท่านผู้ชม รู้สึกดีใจชิบเป่งเลยให้ตายเถอะ แม่หนึ่งตายศูนย์ อุ้ยอุ้ยอุ้ยล้มล้ม <laughs> โอ้ยมันต้องยิงยังไงวะเนี่ย โอเค แม่คนคนนี้เขาเอาเรื่องจริงๆครับ ออกมาดิผมยิงแม่นนะเพื่อนผมบอกไว้ก่อนเลย อุ้ยเอ้ยไอที่ตูดนายบังอ่ะ <laughs> โอ้เอาตูดมาให้ผมดมได้ยังไงเพื่อน กลางมีสองครับ โอ้โห อีกหนึ่งครับ คอมครับ อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยระเบิดระเบิดระเบิด วิทยุมาด้วยครับ ไม่มีใครมาเพื่อนโคตรจริงจังเดอะเกมมิ่งเลยครับตอนนี้ตัวเรามุมนี้มันแอบได้ใช่ป่าวะ ผมไม่ค่อยรู้ระยะครับว่าลำตัวกับลำหัวมันอยู่ตรงไหนแต่กลางเงียบมากเลยนะ วิทยุเพื่อนเราตายครับ เอ้ย sniper มันส่องตรงนี้ได้นี่หว่าผมเคยเห็นเขาส่องกันอยู่ครับโอ้หลับยาวเลยเว้ยเฮ้ย นั่นไงโอดิน sniper ครับ สวยเพื่อน อย่ากระโดดดิเฮ้ยถ้ากระโดดแล้วผมก็ยิงไม่โดนครับ ตายครับ มีหนึ่งครับลงคอมแล้ว นายเห็นฟรีนะมันเพื่อน เฮ้ยโอ้โหโอ้หัวใจจะวายครับ ไอ้บ้าเอ้ยโผล่มาอย่างนี้ไม่ได้นายทิศ ผมขอแก้มือครับรอบนี้ผมจะกระโดดลงแล้วปาดยิงให้ได้ เอากลางไหมเพื่อน โอเคได้มา1คิวแล้วผม ปาแฟดไปก่อนครับ อุ๊ยเขาควันบางแบบนี้ผมก็มองไม่ได้ดิ ว้าวผมเก็บที่1เขาได้ว่ะอุ่นใจแล้วครับ เอ้ยผมเล็งแบบนี้มันได้ป่าวะท่านผู้ชมน่าจะได้แหละผมคิดว่านะขอแบบไม่กระโดดผ่านได้ป่ะแบบเดินมา snap check อะไรแบบเนี้ยกลางดันละ โอ้โหเป็นยังไงอย่าซ่าเข้าใจเปล่า ทางเดินนี้พี่เดินมาหมดแล้วไอ้น้อง ขอขิงหน่อยเถอะ เจ็บ สวยเพื่อน น่าจะวิทยุนะครับเท่าที่ผมรู้สึกเลยนะ สวยครับ จังหวะของผมมันหล่อจริงๆคนคนนี้ ไม่ธรรมดาเลยนะครับเนี่ย <laughs> ชอบชอบชอบ สไนเปอร์มันเล่นก็สนุกก็ตรงนี้แหละครับ โอ้โหโอ้แล้วเป้าผมไปตรงไหนวะเนี่ย ระวังข้างบนหลุดด้วยนะครับเพื่อน ตายหนึ่งครับบนหลุดครับไอทิศ เนี่ยไอตรงเนี้ย บ้าเอ้ย โอ้เขาอยู่ข้างบนอ่ะเพื่อน 4-1 ครับเขาอยู่คนเดียว สอนทีเพื่อน โอ้เพื่อนผมเก็บได้เว้ย มันต้องอย่างนี้สิ my friend บอกเลยครับว่าทีมผมไม่ธรรมดา เฮ้ยเพื่อนเพื่อน นายไม่เล่นบอลกันอีกแล้วหรอเดี๋ยวเขาจะหลุดครับไม่ใช่อะไรหรอก บนมีครับ ผมเห็นแล้วโอดิน sniper ปาระเบิดตัดไปก่อนครับ ว้าวเพื่อนเราเก็บได้2คิว ตายครับ ตาย2ครับ
Nice.
จังหวะมันได้จริงว่ะคนคนนี้ เอาเพื่อน นายลงไม่รอผมเลยทิศผมว่าผมจะไปพร้อมนายสักหน่อย หุ้ย โอ้โหตกใจไอ้บ้าเอ้ย
ไอ้สัส
ใครจะคิดล่ะครับว่าเขาจะแอบอยู่ตรงนี้ผมก็ไม่คิดเหมือนกันเมื่อกี้นี้ โอ้หัวใจแทบวาย อุ๊ยแฟดเพื่อนโอ้ยผมติดแฟด กลับถูกทางป่ะวันนี้กลับถูกทางโอ้ถูกทางอยู่ครับ วิทยุมีดูแค่คนเดียวเองครับตอนนี้ เขาน่าจะใกล้เข้าแล้วแหละ โอ้โหเป็นยังไง headshot ไปดิ ใช่ไหมเพื่อนแหมผมนี่มันเทพจริงๆเลยคนคนนี้ กระโดดปาดต่อเลยครับ โอ้ผมโดนระเบิดอีกแล้วเพื่อนยังไม่ทันได้ไปไหนเลย ข้างบนมีคนปะครับ น่าจะไม่มีนะ วิทยุเลยครับประเด็น สวยครับเพื่อน ตายครับ อุ้ย โอ้โห อดเท่เลยว่ะเรา เฮ้ย ผมขออีก8คิวครับท่านผู้ชม ผมครบ20คิวแล้ว <laughs> ผมโคตรอุ่นใจเลยตอนนี้ แม่ คลิปนี้แหละครับ ผมเพิ่งยิงได้ครั้งแรกเลยไอ้บ้าเอ้ย หลังจากเล่นมาตั้งนาน ออกอีกเป้า น่าจะไม่ออกนะครับ ผมรอจังหวะไปก่อนเลย เราเล่น sniper ไม่ต้องรีบครับ ยังไงถ้าเกิดเรายิงโดนจุดสำคัญเขา เม็ดเดียวเขาก็ตายแน่เอ้า ผมกลัวเขาปาดท่านผู้ชม บ้าเอ้ยไว้ใจไม่ได้ครับ ยิงแม่นๆกันอยู่ ระวังด้วยนะเพื่อน ใจคอไม่ค่อยดีเลยครับ เอาตามตรง อุ้ย เฮ้ยเพื่อน เจอครับ เฮ้ยกางเกงในนายบังผม ตายไปดิ เฮ้ย ถอยถอยอุ้ยโอ้โหเวรกรรมถอยไม่ทันครับ รอบนี้ผมเข้ากลางดีกว่าครับ สู้ๆเพื่อนเราต้องการ สักวินหนึ่งครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยแพ้ยับแน่เลย อุ้ยระเบิดเพื่อน อุ้ยระเบิด โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยแฟดแฟด ถอยก่อนก็ได้นะเพื่อน ปาระเบิดไปแล้ว เขาจะกระโดดอีกป่าวะ ตายครับ มีอีกพอจะยิงให้หัวหลุดเลยบอกไว้ก่อน สวยเพื่อน ท่อครับ รอครับ โอ้โหเวรกรรมเขายังดักอยู่อีกเหรอเนี่ย เพื่อนบอกว่าบนไวครับ No MG นี่คืออะไรอะท่านผู้ชมปืนกลเหรอ นายจะวิ่งตัดเลยไหมเพื่อนหรือว่ายังไง ซ้ายมือเพื่อนซ้ายมือ ตายครับ ตายอีกหนึ่งครับ โอเคผมได้ระเบิดฟรี อุ้ยโอ้โหพลาดเลยเรา เป็นยังไงบ้างครับผมกับคลิปในครั้งนี้ก่อนอื่นเนี่ยผมต้องบอกเลยนะครับว่ากว่าผมจะได้แต่ละคลิปเนี่ยมันค่อนข้างที่จะนานมากๆเลยนะครับเพราะอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะเขายิงกันค่อนข้างที่จะแม่นเอามากๆเลยนะกระโดดแป๊บเดียวผมตายซะละเผลอๆเนี่ยผมเดินเล่นเฉยๆเขาก็บุกมาแล้วนะครับบ้าเอ้ยเล่นไวกันจริงๆเลยเอาละครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะคลิปนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขออภัยในคำหยาบในบางช่วงในบางตอนที่มันหลุดออกไปด้วยนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ